ทั้งเพทายและไพฑูรย์จะเป็นยังไงบ้าง พี่ อดเป็นห่วงลูกไม่ได้
เสด็จพ่อ
เท่านั้นยังไม่พอ
เสด็จแม่
ยังอยากจะเห็นหน้าของขวัญฟ้าด้วย
กระหม่อมฉันสองกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้ว
เพทาย เป็นยังไงบ้างลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่กระหม่อมฉันได้นำตัวเสด็จพี่ขวัญฟ้า กลับคืนสู่ลานาไทยได้แล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเลยลูก
นี่คือราชบุตรองค์โตของทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยะค่ะ กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ขอกราบฝ่าพระบาท เสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยพระยะค่ะ เสด็จแม่
ฟ้าลูกแม่ แม่ดีใจเหลือเกินลูก ลูกรู้ไหม แม่รอวันนี้มายี่สิบปีเต็ม รอด้วยความหวัง หวังที่จะได้พบลูกของแม่ ก่อนที่แม่จะตายจากโลกใบนี้ แล้วในที่สุดเราก็ได้พบกัน หมดเคราะห์หมดโศกสักทีนะลูกนะ นับจากนี้ เราจะไม่พลัดพรากจากกันอีกแล้ว ถึงเวลาที่แม่จะต้องตาย แม่ก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องให้ห่วงอีกแล้วนะลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ตลอดเวลายี่สิบปีที่ผ่านมา กระหม่อมฉันขวัญฟ้า เข้าใจผิดมาโดยตลอด ว่ากระหม่อมฉันมีสายเลือดเป็นชาวเชียงของ และกระหม่อมฉันก็มีพี่ชายเพียงคนเดียว ที่คอยมอบความรัก มอบความอบอุ่นให้กับกระหม่อมฉันมาโดยตลอด นั่นก็คือพี่อ้ายวัน จนวันที่กระหม่อมฉันรอคอยได้มาถึง วันที่กระหม่อมฉันได้รู้ว่า สร้อยช้างสามเสียนมันเป็นสิ่งยืนยัน ว่ากระหม่อมฉันขวัญฟ้าคนนี้ เป็นรัชทายาทแห่งแผ่นดินลานนาไทย และกระหม่อมฉันได้รู้ว่า กระหม่อมฉันยังมีเสด็จพ่อเสด็จแม่รอคอยกระหม่อมฉันอยู่ กระหม่อมฉันมีแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน จนกระหม่อมฉันได้กลับมาที่นี่ กระหม่อมฉันดีใจเป็นที่สุด แต่กระหม่อมฉันก็ต้องเสียใจที่สุด ที่กระหม่อมฉันจะต้องจากกับพี่อ้ายวัน พี่ชายที่กระหม่อมฉันรักมากที่สุด กระหม่อมฉันไม่รู้เลยว่าตอนนี้ พี่อ้ายวันจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ากระหม่อมฉันเลือกได้ กระหม่อมฉันอยากให้พี่อ้ายวัน ตัดสินใจมาอยู่กับกระหม่อมฉันที่แผ่นดินลานาไทยด้วยกันพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เอาเถอะลูก สักวันหนึ่ง เจ้าจะได้ตอบแทนบุญคุณของอ้ายวันเองแหละลูก สร้อยช้างสามเสียนคือสิ่งยืนยัน ว่าเราเป็นพ่อและลูกกัน และคนที่นำพาให้เจ้าได้กลับมาพบกับครอบครัว ไม่ใช่ใครอื่นไกลลูก เขาก็คือเมียของเจ้า นวลจันทร์อยู่ทางด้านนู้นลูกพ่อ
นวล
พี่ฟ้า
หนูกับลูกเป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหมนวล
หนูไม่เป็นอะไรเลยพี่
ขอ
พี่ไอ้วัน พี่วันที่ไหน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะว่าเดี๋ยวนี้ชาวเชียงของได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ พวกฉันของยกทัพมาแล้วเจ้าค่ะ
ยกกองทัพมา ถ้าเป็นเช่นนั้น สั่งจัดเตรียมกองทัพ วันนี้พ่อจะออกไปรับศึกกับเชียงของด้วยตัวของพ่อเอง
ช้าก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพี่
ขอบคุณนะ
เสด็จพ่อ
ศึกครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะกระหม่อมฉันเป็นต้นเหตุ กระหม่อมฉันจะขออาสา ไปเจรจาศึกในครั้งนี้เองพะยะค่ะเสด็จพ่อ องค์เชียงของรักและเมตตากระหม่อมฉันเหมือนกับลูกคนหนึ่ง กระหม่อมฉันเชื่อว่าศึกครั้งนี้ มันจะต้องจบลงได้ โดยที่ไม่มีใครต้องเสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่คนเดียวกระหม่อมฉันจะรีบไปและจะรีบกลับมาพะยะค่ะ
เสด็จพี่กระหม่อมสองคนขอรีบตามไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอกน้องพี่พี่ไม่เป็นอะไรแน่นอน
แต่ว่า
ใจมาก
พี่ฟ้า พี่เอาดาบเล่มนี้ไปด้วยเอาดาบของแม่ไปด้วยนะพี่ พี่สัญญากับนวลนะ
ได้สิ
ว่าพี่ห้ามกลับไปอยู่กับนวลและลูก สัญญานะ
พี่รักนวลกับลูกนะ พี่ต้องกลับมาหานวลกับลูกแน่นอนนวลรอพี่นะ
พี่ตัวดีๆนะพี่
เสด็จพี่
รีบกลับมานะ
เสด็จพี่
ลูกต้องกลับมานะ
เสด็จพ่อพวกเชียงของไว้ใจไม่ได้กระหม่อมคิดว่าตามเสด็จพี่มาดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบตามไปลูกไป
ไปเร็ว
ไปอยู่ที่นี่ไม่ไหว
พี่ไปเร็ว
สัญญานะว่าจะพาลูกกลับมาหาบอก
ไปทูล ทหารยกทัพจับศึกเชียงของเร็ว อ้าวเย้
ตอนนี้พระองค์ท่านในเมืองเชียงของ ได้สั่งหาได้จับ ตัวไอ้วันเป็นตัวประกันร่วมเดินทาง เอา เอ้ ติดต จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง รักต้องเลือก
กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ขอกราบฝ่าพระบาท ต่อเสด็จพ่อเชียงของด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจลูก ที่ยังอุตส่าห์เรียกพ่อ ขวัญฟ้า เจ้าทำแบบนี้ทำไม สิ่งไหนที่เจ้าไม่พอใจ หรือมันยังไม่ถูกใจเจ้า ทำไมไม่พูดกับพ่อดีๆทำอย่างนี้ทำไม
ขอเดชะเสด็จพ่อเชียงของ เสด็จพ่อเชียงของรักและเมตตากระหม่อมฉันเป็นที่สุด ยากที่จะหาผู้ใดมาเปรียบได้ แต่มันถึงเวลาแล้วที่กระหม่อมฉันขวัญฟ้า จะต้องกลับมาสู่อ้อมอก ของผู้ที่ให้กำเนิดกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันก็ทำถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ
ใช่ เธอทำถูกต้องแล้ว ที่เธอจะต้องกลับไปสู่อ้อมอกพ่อและแม่ แต่การไปครั้งนี้ ทำไมเธอไม่บอกลาฉันเลยสักคำมาขวัญฟ้า เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน เธอหนีฉันไปดื้อๆแบบนี้ ขวัญฟ้า ฉันขอร้องเธอนะ ฉันเกิดมาฉันไม่เคยรักใครมาก่อน และเธอก็เป็นผู้ชายคนแรกที่ฉันรักมากที่สุด กลับไปอยู่กับฉันนะฉันขอร้องฉันรักเธอมากนะ
สร้อยสุนทรี ฉันไม่เคยรักเธอเลย
ไม่ไม่จริงอ่ะ
เธอจะมีความสุขได้ยังไง
เธอไม่ต้องรักฉันก็ได้ ฉันขอแค่เธอกลับไปอยู่กับฉันได้ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำเพื่อปกป้องชีวิตเมียและลูกของฉัน
ไม่
เสด็จพ่อรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอพี่ยะ
ไม่
ว่าความจริงแล้วเรื่องราวระหว่างกระหม่อมฉันกับสร้อยสุนทรี มันคืออะไรกันแน่ เสด็จพ่อพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันมีพ่อ กระหม่อมฉันมีแม่ กระหม่อมฉันมีเมียมีลูก และชีวิตของคนในชีวิต ที่ต่างเฝ้ารอคอยกระหม่อมฉันกลับมาสู่แผ่นดินลานาไทย เสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันทอดทิ้งพวกเขาได้อย่างไรล่ะพะยะค่ะ ที่กระหม่อมฉันมาพบเสด็จพ่อในครั้งนี้ เพื่อที่จะมาขอความเห็นใจ ต่อเสด็จพ่อเชียงของ กระหม่อมฉันไม่ต้องการ ที่จะให้ทั้งสองแผ่นดินต้องมารบราฆ่าฟันกัน เพียงเพราะแค่กระหม่อมฉันขวัญฟ้าเพียงคนเดียว ถึงจะอย่างไรก็ตาม กระหม่อมฉันขวัญฟ้า กลับไปที่แผ่นดินเชียงของไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ กระหม่อมฉันจะต้องอยู่ที่แผ่นดินลานาไทย กระหม่อมฉันหวังว่าเสด็จพ่อ จะเข้าใจหัวอกของกระหม่อมฉันขวัญฟ้านะพะยะค่ะ
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับ ถ้าหากมึงแน่ใจ กูจะสั่งให้ทหารของเชียงของ ยิงธนูเพลิงเข้าสู่ร้านนาไทยมึงกล้าหรือเปล่า
เสด็จพี่
เพียงฟ้า ก็เอาสิวะ ไอ้พวกเชียงของ ไม่ว่าใครไอ้อีน่าไหน ที่มันก้าวเท้า เหยียบย่ำลานาไทยแม้แต่ก้าวตีนกา เพียงฟ้า กูจะฆ่ามันทุกคน ไม่เว้นแม้แต่สมณชีพราหมณ์ หรือลูกเด็กเล็กแดง
งั้นเจ้า ก็ฆ่าพี่เป็นคนแรก
ไอ้วัน
ทุกคนถึงกับตกใจเมื่อมองเห็นสภาพอายวัน
วัน
คำสัญญาของพี่ ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ พี่ไม่อยากเห็นเจ้าฆ่าคนเชียงของ
วัน
แต่ถ้ามันจำเป็นนะ จำเป็นที่จะต้องฆ่าใคร ที่ไอ้วันคนนี้ ก็อยากจะขอ ขอให้เจ้า ฆ่าพี่เป็นคนแรก
ฝันฟ้า ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก ได้ยินที่ไอ้วันมึงพูดแล้วใช่ไหม แต่พ่อจะบอกอะไรให้ ไอ้วันพี่มึง อยู่แผ่นดินพ่อ มันก็มีค่า แค่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของพ่อเท่านั้นเลย แต่ถ้ามึง เห็นว่า ไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันมีค่า มากกว่าชีวิตของมึง หรือมึงกล้าแตะต้อง ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกู หน้าไหนของลานนาไทย แม้แต่ประมุขที่ยืนอยู่สูงสุด เห็นค่ายผ้าขี้ริ้วเช็ดตีน ของกูเชียงของผืนนี้ มันมีค่า มากกว่าแผ่นดินที่ฝังสายเลือด และสายลบของตัวเอง ก้าวออกมา แสดงให้กูเห็น แล้วกู กษัตริย์เชียงของ ก็จะยกทัพกลับไป
ไอ้วัน
พี่ เด็กพี่เคยบอกกับนวลไง ว่าพี่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ วันนี้เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะพี่ ถ้าขาดพี่ไอ้วันไปสักคน แล้วมันจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ยังไง มันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ ที่พี่ไอ้วันจะต้องไม่ตาย ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง นึกถึงลูกด้วย หนูรักพี่นะ
ขวัญฟ้า นี่สินะลูก คงเป็นไอ้วันผู้ที่มีพระคุณกับเจ้า ไอ้วัน เราขอขอบใจเจ้า ที่เจ้าชุบเลี้ยงดูแลขวัญฟ้า อย่างดีมาโดยตลอด บัดเดี๋ยวนี้ ขวัญฟ้าเขาได้กลับสู่บ้านเกิดของเขาแล้ว ขอให้ข้า ผู้ที่เป็นพ่อแท้ๆได้ดูแลขวัญฟ้าต่อจากเจ้า ในฐานะกษัตริย์ผู้นำของแผ่นดินลานนาไทยข้าไม่มีสิ่งใดจะมอบให้กับเจ้า นอกเสียจาก นอกเสียจาก สิบนิ้วของข้า ขอมอบให้เป็นการตอบแทน
อย่าพระเจ้าค่ะโปรดท่าน อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้า
ขอบใจเจ้า ที่ดูแลขวัญฟ้ามาโดยตลอด ขวัญฟ้า ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา พ่อเฝ้ารอการกลับมาของเจ้า ประชาราษฎรทุกคนอยากจะเห็นเจ้าขึ้นปกครองแผ่นดินลานนาไทยต่อจากพ่อ วันนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้ว ในเมื่อเจ้ากลับมาบ้านกลับในสงครามติดตามเจ้ากลับมาด้วย ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเลือกแล้วลูก เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด กลับลานาไทยกับพ่อนะลูก
เสด็จพี่ เสด็จพี่คิดอะไรอยู่ ไม่ต้องคิดแล้ว น้องทั้งสองอยู่ตรงนี้แล้วไง แล้วน้องจะบอกพี่ให้นะ ว่าน้องทั้งสอง ไม่เคยกลัวพวกชาวเชียงของแม้แต่คนเดียว บอกมาเลย น้องจะฆ่าพวกทุกคนให้ราบไปหน้ากองเลย
ไหนอะ ฉันไม่เห็นมีอายและอีหน้าไหน มันจะฆ่าทำอะไรสักอย่างเลย คนฟ้า เธอเองเป็นคนบังคับฉันเอง บังคับในสิ่งที่ฉันไม่อยากทำ เพราะอะไร เธอก็รู้อยู่แต่บอกว่าฉันรักเธอมากแค่ ไหน ฉันรัก ฉันรักเธอไม่น้อยไปกว่าอีนวลจันทร์มันซะเอง คุณพ่อ เธอลองคิดดูสิ ไอ้ไอ้วันมันมีบุญคุณกับเธอไม่ใช่เหรอ เธอแค่กลับมาอยู่กับฉัน ศึกสงครามระหว่างลานนาไทย และแผ่นดินเชียงของ มันไม่มีทางเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าหากว่าเธอ เลือกที่จะไปกลับไปอยู่กับฉัน ดาบในมือของเธอ เธอก็ตัดหัวไอ้ไอ้วันมันทิ้งซะ นี่คือหนทางเดียวที่เธอจะต้องเลือก ถ้าเธอคิดรักไม่ไอ้วัน เธอก็ต้องเลือก รักต้องเลือก
ทหาร จับตัวไอ้วัน ขึ้นสู่หลักประหาร พี่
ทุกคนตกใจ
เมื่อไฟมาเผา เราแทบพัง ยืนบนตราช่าง สุดช้ำ เมื่อเขา ไม่เอ่ยเอ่ยยาม มาใช้คำ ขู่คม ระหว่าง รัก ที่ละมุน กับผู้ มีคุณ เลี้ยงมา หรือจะ เป็นผัว ใจมา มันคงไม่สา ไม่สม หรือจะเป็นคน เนรคุณ ผู้ที่เกื้อหนุน มาแต่น้อย ทั้ง งเท้า เฝ้าคอย ใจเอ่ย จะลอย จะรม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน เชียงของ
ขอนะพี่ อย่าฆ่าพี่ไว้เลย พี่หวันฟ้า
ก็มองเห็นพี่ คงน้อง ใจเอ่ยก็ต้อง คืนคม ไม่กล้าขยับ เท้าย่าง ทั้งสองทาง สองที่ ทั้งน้องก็เมีย ทางนี้ก็พี่ สุดเอ่ยพาที ทับถม นวลจันทร์คือ ดวงใจ ไม่อยากจะไกล จากเจ้า ห่วงเมียและลูกของเรา มันช่างปวดร้าวอารมณ์ เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้วก็ทุกข์ เหลือที่ ความผูกพัน เขานั้นเป็นพี่ เขาเคยปราณี เหนียวโน้ม จะเลือกแผ่นดิน ที่เราอยู่ หรือจะเลือกผู้ เป็นพี่ ผู้ชม ทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดีแล้วผม ขาดกันวันนี้ พี่ กับน้อง เป็นหน้าที่ขอ ง ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกียรติชาวเชียงของ ที่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่นะนวล
ไม่ พี่อย่าทำแบบนั้นนะ หนูขอนะพี่ ไม่
เสด็จพี่
อย่า
เดินตรงไปที่อ้ายวัน
อย่านะ ไม่
และมึง จะไม่ได้ชีวิตใครแม้แต่คนเดียว
อย่า
ไป ครับท่านผู้ชมที่เคารพ น่าสงสาร หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง เอาไว้ปีหน้าปีหกสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤศจิกา ศรรามน้ำเพชรกลับมาอีกสองคืนพี่น้อง
ก่อนจะลาขอคำสัญญา ว่าจะคอย เวลาพบกัน ชั่วโมงรักที่เวลาแสนสั้น อยู่ไม่นาน
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้อง ชาวบางปะทะอำเภอปากช่องครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้
ลาลาลาโอลาโอลา ลาลา ลา โอลา ไปก่อนนะจ๊ะ
อาจะถ่ายรูปศิลปินท่านใดร้องเรียกได้ครับด้านหน้าเวที
เฮ้ย เข้ามา
แก้ว